รัฐยืนยันดิจิทัล หนึ่งหมื่น มาช้าแต่มาชัวร์ส่วนจะมาวันไหนดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่องมัมมี่บุ๋มบิ๋มนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็มาแจ้งเตือนข่าวสารอีกเช่นเคยอัปเดตถึงโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองค่ะก่อนไปรับชมนะคะ ใครที่ยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ ที่ว่าการอำเภอหนองวัวซอตำบลหนองอ้ออำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีค่ะนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้มีการกล่าวถึงเวทีตอนหนึ่งกับประชาชนที่มาเข้าร่วมพิธีมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์ประจำปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด ค่ะถึงโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะคะเขาบอกว่าอดคิดถึงเงินดิจิทัลวอลเล็ตไม่ได้ก่อนถามประชาชนว่าเอาไม่เอาโดยประชาชนที่มานะคะเขาก็ตอบกันนะคะว่าเอาพร้อมบอกอีกนะคะว่าอุปสรรคมีเพราะมีคนที่บอกว่าไม่ควรให้คนรวยตัดคนรวยออกมีคนบอกว่าให้เฉพาะกลุ่มเปราะบางเฉพาะคนทุกข์คนยากมีบางคนบอกว่าไม่ควรให้เลยแต่ตนขอบอกว่าวันนี้เศรษฐกิจมันวิกฤตมันยังไม่ดีฉะนั้นการกระตุ้นเศรษฐกิจจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นโดยวันนี้เรายืนยันว่าจะมีอุปสรรคก็พร้อมที่จะเดินหน้าแน่นอนอย่างไรก็ต้องแจก หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้แต่ตนก็ขอความมั่นใจจากทุกคนจากทุกท่านก็เห็นแล้วว่ามีหนังสือจากหน่วยงานรัฐบางหน่วยหรือมีการคัดค้านจากหน่วยงานบางกลุ่มบางคนซึ่งบางคนก็อยู่บนหอคอยไม่ได้มาสัมผัสกับประชาชนอย่างพวกเราวันนี้เขาบอกว่าไม่จำเป็นกำลังซื้อพี่น้องประชาชนมีสตางค์มีตบกระเป๋าตัวเองว่ามีเงินอยู่ไหมฉะนั้นขอบอกพี่น้องประชาชนว่าวันนี้หากถ้าเขาไม่เข้าใจสิ่งที่รัฐบาลทำคือทำความเข้าใจกับเขาที่บอกว่าแจกให้แค่กลุ่มเปราะบางกลุ่มคนทุกข์คนยากที่สุดแต่รัฐบาลยืนยันว่าเราจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการออกเงินดิจิทัลให้กับ ห้าสิบ ล้านคน หนึ่งหมื่น บาทซื้อสิ่งต่างๆจะเป็นประโยชน์กับประชาชนทุกคนหลายคนคิดว่าจะนำไปต่อยอดจะนำไปทำอาชีพมีหนึ่งคนก็ หนึ่งหมื่น บาทคนในครอบครัวมีห้าคนก็ ห้าหมื่น บาทมันพลิกชีวิตมันเปลี่ยนชีวิตได้ไปซื้อปัจจัยการผลิตไปทำการเกษตรไปลงทุนทำร้านอาหารนี่เป็นโอกาสของพี่น้องประชาชนที่รัฐบาลกำลังจะมอบให้ถ้าพวกเขาไม่เข้าใจ รัฐบาลก็ต้องมีหน้าที่ทำความเข้าใจ และยังกล่าวอีกนะคะว่าวันนี้ผมขอความเห็นใจจากพี่น้องประชาชนว่ามันช้า ผมเลื่อนมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มาเป็นเดือนพฤษภาคม และนี่ก็ต้องเลื่อนออกไปอีก ถามว่าทำไมต้องเลื่อน ก็เปิดประตูเข้าบ้านแล้วมันดักตีหัวอยู่ข้างใน จะให้ผมเดินเข้าไปหรือผมก็ต้องอดทน และพี่น้องก็ต้องอดทนรอ แต่ไม่นานเกินรอมาช้าแต่มาชัวร์ หนึ่งหมื่น บาทต้องถึงมือพวกท่านทุกคนให้ได้ วันนี้ผมมาเรียนกับพี่น้องว่าเป็นกำลังใจให้กันและกัน พวกผมทำงานให้ท่านสุดตัว สสทำงานให้ท่านทุกวัน และขอกำลังใจให้กับรัฐบาล ขอกำลังใจให้กับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลัง แล้วเราจะเดินหน้าเปลี่ยนประเทศ และทำให้ สี่ ปีข้างหน้าทุกท่านเป็น สี่ ปีที่มีชีวิตที่ดีขึ้น ชีวิตต้องดีขึ้น และเศรษฐกิจต้องดีขึ้นให้ได้ อันนี้ก็เป็นคำกล่าวของนายจุลพันธ์นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะอ่านติดขัดนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนคำพูดของคนที่อยู่บนเวทีนะคะ ทุกคนก็อ่านมาเล่าให้กับพี่ป้านาทุกคนได้ฟังกันนะคะ สรุปนะคะเขาก็บอกแหละว่ามาช้าแต่มาชัวร์แต่ให้พี่ป้านาอาประชาชนทุกคนนั้นนะคะ อดทนรอคอยหน่อย ซึ่งเขาก็อดทนเหมือนกันนั่นเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้พี่ป้านาคนไหนมีข้อมูลสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวไปหาข้อมูล แล้วก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ